จริงหรือไม่ที่โรคกระดูกเป็นภัยเงียบ มันจะเหมือนกับหลาย ๆ โรคที่กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็มีอาการที่ค่อนข้างหนัก อาการของโรคกระดูกบางโรคจะเริ่มต้นที่อาการปวดเมื่อย ซึ่งบางครั้งจะรู้สึกว่าโอเค ไปนวดก็ดีขึ้น หรือทานยาก็จะหาย แต่ว่าไม่ได้ไปปรึกษาหมออย่างจริงจัง เมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บ กว่าจะรู้ตัวอีกที อาการเหล่านี้อาจจะต้องผ่าตัดหรือต้องฉีดยา เยอะขึ้นครับ เพราะว่าเราใช้มือถือมากขึ้น เราใช้ร่างกายในการทำงานในพื้นที่จำกัดมากขึ้น คอมพิวเตอร์ มือถือ หรือที่เรารู้จักกันในภาวะออฟฟิศซินโดรมนะครับ เมื่ออัตราการใช้งานของเราในพื้นที่อย่างเงี้ยมากขึ้น คอมพิวเตอร์มากขึ้น มือถือมากขึ้น อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเราก็จะตามมา ปวดหลัง หมอนรองกระดูก กระดูกทับเส้นประสาท อาการพวกนี้จะตามมาเยอะขึ้นพอสมควร วิธีที่ดีที่สุดในการดูแลกระดูกสันหลังคือเราต้องให้กระดูกสันหลังของเรามีการขยับตัวตลอดเวลา ไม่ควรจะอยู่ในท่าเดิมๆเป็นระยะเวลานานเกิน1ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย เพราะว่าสุดท้ายแล้วข้อกระดูกสันหลังหน้าที่ของข้อคือ movement ถ้ากระดูกสันหลังของเรามีการ move ตลอดเวลามีการขยับตัวบ้าง ทุกๆ1ชั่วโมง มันจะทำให้ข้อกระดูกของเรานั้นแข็งแรง อีกวิธีหนึ่งที่ดูแลกระดูกสันหลังได้ดีก็คือการออกกำลังกาย การยืดกล้ามเนื้อเพราะว่าการยืดกล้ามเนื้อและการออกกำลังกายจะทำให้กล้ามเนื้อรอบๆไขสันหลังแข็งแรงและกระดูกของไขสันหลังนั้นมี มวลสารกระดูกที่ดีในการ protect ตัวของมันเอง ความจริงแล้วการจัดกระดูกนั้นคือการเอากระดูกเข้าที่ซึ่งศาสตร์ของ chiropractic ไม่ได้ทำอย่างนั้น ความจริงแล้วคือการปรับข้อกระดูก คือการทำให้ข้อกระดูกของเรานั้นขยับ กลับสู่ภาวะปกติได้นะครับ เพราะว่าคนไทยยังเข้าใจผิดว่าการจัดกระดูกคือการทำให้กระดูกเคลื่อนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิด ถามว่ามีจริงไหมเรื่องการจัดกระดูกมีจริงสำหรับคนที่ไหล่หลุด กรามค้าง เข่าหลุด อันนั้นเขาเรียกว่า dislocate เราปรับเข้าที่ แต่ว่า 99% ที่เข้ามารักษาศาสตร์ chiropractic คือการปรับข้อกระดูกให้กลับมาทำงานได้ปกติอีกครั้งหนึ่ง ออกกำลังกายอะไรก็ได้ ผมจะแนะนำให้ไปออกเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วย่อมดีกว่าการนั่งอยู่เฉยๆ กีฬาอะไรที่คนไข้ พร้อมที่จะทำหรือเข้าถึงได้ง่ายที่สุดจงไปทำ แต่ถ้าให้แนะนำได้ก็คือโยคะว่ายน้ำ stretching อาจจะมีการสร้างกล้ามเนื้อก็คือเล่นเวทเข้ามาเพิ่มเติมนิดหน่อย เริ่มกระทบหมอนรองกระดูกนะครับก็จะทำให้มีภาวะหมอนรองกระดูกอักเสบ บางทีหมอนรองกระดูกปลิ้นตามมา และระยะที่อันตรายหน่อยก็คือ เมื่อหมอนรองกระดูกอักเสบหรือปลิ้น บางทีอาจจะมีเรื่องกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท นั่นคือระยะที่อันตรายมากขึ้นนะครับ เมื่อกระดูกทับเส้นประสาทจะเป็นภาวะที่รุนแรง และอาจจะต้องมีการเอ็กซเรย์ และอาจจะต้องพบแพทย์อย่างจริงจัง